คอยหล่อเลี้ยงอยู่ตลอด ฉะนั้นมนุษย์เรายังต้องอาศัยอาหารเป็นเป็นเครื่องอยู่มันก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งของมนุษย์เรา อาศัยอาหารหล่อเลี้ยงอยู่ทุกวี่ทุกวัน ผู้ให้ผู้ให้ผ้าก็ถือว่าให้วรรณะ ผู้ให้ข้าวก็ถือว่าให้กำลัง ในสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ล้วนแล้วแต่มนุษย์เราก็ต้องอาศัยด้วยกันทั้งนั้น ว่า คำว่าปัจจัยสี่มันไม่ มันไม่ มันไม่เลยมันไม่เลยความจริงหรอกมันเป็นความจริงสิ่งที่มีอยู่เพราะมนุษย์เราทุกอย่างมันก็ต้องอาศัยปัจจัยสี่เป็นเครื่องอยู่ อาหารหวานคาวก็ต้องมีเครื่องนุ่งห่มก็ต้องมีที่อยู่ที่อาศัยก็ต้องมี ยุกยาคิรณะ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีในชีวิตประจำวัน เพราะงี้เราจะรวมแล้วก็คือปัจจัยสี่นั่นถ้ามนุษย์เราต้องขาดอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็อยู่ลำบากมันก็อยู่ยากเนี่ย เพราะมันเกี่ยวเนื่องกันกับชีวิตมนุษย์เราชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นนักบวชหรือคฤหัสถ์มันก็ ความเป็นอยู่มันก็ต้องอาศัยปัจจัยสี่เหล่านี้แหละเป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัย ในการดำรงชีวิต อย่างเราให้ทานนี่สิ่งที่เราปรารถนาก็คืออะไรกับความสุขอย่างเงี้ยมันก็เป็นอาหารมันก็เป็นเครื่อง ทำให้ร่างกายเรามีพละกำลังขึ้นมาไม่มีอาหารเราจะอยู่ได้ไหมมันก็ต้องทุรนทุราย เพราะร่างกายมันได้รับทุกขเวทนาไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงมันก็ มันก็ทุรนทุรายกระสับกระส่าย พอมีอาหารเข้าไปหล่อเลี้ยงปุ๊บเออมัน มันก็ดับเวทนาได้เนี่ยชั่วครู่ชั่วคราวถึงจะไม่ หมดเนี่ยมันก็ดับเวทนาได้ เวทนามันก็เป็น มันมีเลยถ้าเราไม่เอาอาหารไปให้มัน มันก็อยู่ไม่ได้เวทนามันก็เกิด พอเราบริโภคเอาไปปั๊บเวทนามันก็ดับ ความหิวความโหยเออมันก็ ความกระสับกระส่ายมันก็หายไป เช่นว่าอาหารมันก็เป็นเครื่อง เยียวยาจะเรียกว่าเป็นอาหารก็ได้จะเป็นยาจะเรียกว่าเป็นยาก็ได้ เนี่ย แล้วแต่ นี่ยกตัวอย่างให้ฟังเรามนุษย์เราอยู่ได้เพราะอะไรเพราะปัจจัยสี่มันคือเครื่องอาศัยของมนุษย์เราเราจึงต้องทุกคนต้องดิ้นรนขวนขวาย แสวงหาปัจจัยสี่เพื่ออะไรก็เพื่อพอได้มีที่อยู่ที่อาศัยที่ สิ่งต่างๆนี่ก็ล้วนแล้วแต่มัน เป็นสิ่งที่เราต้องทำต้องไปแสวงหาขึ้นมาถ้าไม่แสวงหาแปลว่าเราไม่ปัจจัยสี่เราไม่ครบถ้วนบริบูรณ์ ชีวิตของเรามันก็อยู่ยากมันก็เลยอยู่ลำบาก เพราะฉะนั้นจึงว่าให้เรา ถ้าเราทำความเข้าใจว่าเออมนุษย์เราต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นเยียวยา คอยเป็นเยียวยารักษา คอยเป็นแรงผลักดันหนุนส่งฉะนั้นว่าชีวิตต้องอาศัยปัจจัยสี่เป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัยของมนุษย์เรา แต่สิ่งเหล่านี้มันก็ ถ้าเราแสวงหามาไว้ใช้ไว้กินอย่างเดียวมันก็ไม่มันก็ไม่กี่วันไม่กี่เวลามันก็หมด แต่ถ้าเราเอามาใช้มันเป็นประโยชน์ก็คือเอามา เอามาทำบุญถวายทานบ้าง อาหารหวานข้าวถ้าเรากินไปมันก็เราแค่อิ่มคนเดียว ถ้าเรารู้จักแบ่งปันเราก็เอามาทำบุญถวายทานทำบุญตักบาตรอย่างนี้สิ่งที่เราได้รับก็คือความสุขของใจเรา ความสุขของใจ สุขที่เกิดจากการทำบุญให้ทานเนี่ยเราให้ทานก็เพื่อความสุขความร่มเย็นของใจแต่เรากินว่าเก็บไว้กินเฉพาะเราคนเดียวมันจะได้ความสุขไหมมันก็ไม่ได้ ถ้าเรามาเผื่อแผ่แบ่งปันหรือเราทำบุญกับผู้ทรงศีล เราก็ได้ความสุขสุขทั้งกายสุขทั้งใจ นี่ก็เรียกว่าคนมีปัญญามองเห็นหนทางที่จะทำให้เกิดความสุขความร่มเย็นทั้งในปัจจุบันและอนาคตได้ ทำให้เป็นประโยชน์ก็คือเอามาทำบุญถวายทานนี่ เครื่องนุ่งห่มก็เหมือนกันอย่างเงี้ย เรา ถ้าเรารู้จักมองเห็นการไกลเราเอา ก็เอามาถวายทานอย่างเงี้ย ทำบุญด้วยเครื่องนุ่งห่มอย่างเงี้ยถวายสบงจีวร เครื่องนุ่งห่มของสำหรับพระเจ้าพระสงฆ์นี่นะ พระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดให้ว่า ทำบุญโดยผ้าก็ถือว่าให้วรรณะเนี่ยมีวรรณะเกิดภพหน้าชาติหน้าผิวพรรณวรรณะจะได้ผลผ่องใสอย่างเงี้ยกลายเป็นคนมีผิวดีงดงาม ทำยังไงมันก็ได้อย่างนั้นเนี่ย อย่างทำบุญด้วยผ้าคือถือว่าให้วรรณะทำบุญด้วยอาหารก็ถือว่าให้กำลัง ทำบุญด้วยเสนาสนะก็ที่อยู่ที่อาศัยมัน ไปไหนก็กลายเป็นคนรวยที่รวยทางไม่ไม่อดไม่อยากมีที่อยู่ที่อาศัยบุญบันดาลไปได้หมดทุกอย่าง ทำบุญด้วยหยูกด้วยยามันก็เกิดมาแล้วไม่มีโรคไม่มีภัย ไม่ อย่าง ถ้าทำบุญด้วยยาแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยอานิสงส์ทำบุญด้วยยาแล้วมันคือยากับไป แปลว่าเป็นยารักษาโรคเนี่ยทำบุญด้วยยาทุกภพทุกชาติอย่างนี้ปรารถนา มันก็สำเร็จเกิดต่อไป ในภพหน้าชาติหน้าก็จะไม่มีโรคมีภัย อย่างพระพากุละอย่างนี้นะ ท่านอายุร้อยสี่สิบปีนี่ไม่มีโรคไม่มีภัยนะ ไม่มีไม่เคยไม่เคยจามไม่เคยไอ เพราะอะไรเพราะอานิสงส์ที่เกิดทุกภพทุกชาติที่ผ่านมาเลยที่มีทำบุญด้วยหยูกด้วยยา เป็นหมอก็รักษาคนไข้ก็รักษาด้วยจิตใจที่มีมีเมตตา ชอบทำบุญด้วยหยุกด้วยยา พอมาพบชาติสุดท้ายก็ไม่มีโรคไม่มีภัยอายุมันก็ยืน เป็นหวัดก็ไม่มีจามก็ไม่มีไอก็ไม่มี สุดท้ายก็แก่ตายด้วยหลักธรรมชาติ ด้วยกฎแห่งอนิจจัง โดยที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน คนที่จะไม่มีโรคมีภัยนะมันมีน้อยนี่แต่คนเราถ้ามันทำบุญมาอย่างไงมันจะได้อย่างนั้น ฉะนั้นถึงว่า ถ้าไม่อยากมีโรคมีภัยก็ให้เราทำบุญด้วยยุกด้วยยาเนี่ยเรียกขีลนะแปลแปลว่ายุกยานี่พูดถึงเรื่องปัจจัยสี่ที่มนุษย์เราอาศัย พูดในเรา ให้ได้ยินได้ฟังพอได้เป็นความคิดเป็นคติทำให้เราได้น้อมนำมาไปปฏิบัติมันก็ได้รับ ความ เจริญอย่าง แน่นอนทั้งปัจจุบันและอนาคตนะเพราะบุญทำไปแล้วมันไม่มีพิษมีภัยมีแต่นำมาซึ่งความสุขความร่มเย็นให้แก่เราทั้งปัจจุบันและอนาคตเอาในลำดับต่อไปนี่ก็จะให้พรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัมเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนารโสยถามณิโชติราโสยถา ติโยวิวัชันตุสัมบะโรโกวินาศตุ มาเตภวันวันดารายโย สุขีดีกายุโกภวัน อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโน สุขัง มา นังอายุโดมพลโดทีโร วานาโดมปฏิมานาโด สุขัสดาตเมธาวิสุขันโสอธิกาจติ อายุนัตวาบาลังวันนังสุขันจปฏิภาณโด เดียคายุยาสวะโหติ ยาทายาตุปปาจติติ จยสิทธิทนังลาภันโสทิภาคยันสุขังบาลังเจ ริอายุจวันโนจาพงยังวุฒิจยสวาน สัตวัสสะจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัมมมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภวันตุเต
สาธุ